สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุดงานนี้โดนแล้ว ปารีณา สวยเพราะปาก สมาคมผู้ปกครองออทิซึม ไม่ทนปรินา เหยียดคนพิการ จี้ชวนตักเตือน สสหมิ่นคนพิการ ชี้ควรคิดก่อนพูด จากกรณีที่ดาราดัง คุณก้อยอารัชพร โภคินภากรได้โพสต์สตอรี่เป็นภาพของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมข้อความว่า คนอื่นเขาไม่ใช่แบบท่านนะคะ ที่อยู่บ้าน สิบสี่ถึงสิบห้า วันเฉยๆแล้วมีเงินใช้นะคะ หลังจากที่พลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์เรียกร้องให้ประชาชนอยู่บ้าน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด ต่อมานางสาวปรินาไกรคุปต์ สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กตอบโต้คุณก้อยอารัชพร ตอนหนึ่งความว่า ก้อยอารัชพรคือใคร ดาราหน้าแบ๊วหรือออทิสติกกันแน่ จึงได้เล่นเป็นแค่ตัวตลก ของตลกหกฉาก และเธอคือใคร ตกอับหรือไม่ จึงต้องมาโหนพลเอกประยุทธ์ดัง เมื่อหมอแพทย์พยาบาลขอให้ทุกท่านอยู่บ้าน พลเอกประยุทธ์ก็ขอให้ประชาชนที่คิดว่าตัวเองมีความเสี่ยงอยู่บ้าน เพื่อหยุดเชื้อสัก สิบห้า วัน Work from home ไม่อยากล็อกดาวน์ ล่าสุดคุณก้อยอารัชพร ได้โพสต์สตอรี่เป็นจดหมายเปิดผนึกของสมาคมผู้ปกครองออทิซึม ของไทยที่ส่ง ถึงนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภา โดยเรียกร้องให้ตักเตือนสสที่ใช้คำพูดล่วงละเมิดสภาพบุคคล ในขณะที่เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทย ได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กว่า แฮชแท็ก บูลลี่ บทพิสูจน์วุฒิภาวะของคน แฮชแท็ก จดหมายเปิดผนึกถึงประธานสภาผู้แทนราษฎร จากข่าวในสื่อมวลชนหลายฉบับ มีนักการเมืองคนหนึ่ง ใช้ถ้อยคำเปรียบเทียบว่าใคร ดาราหน้าแบ๊ว หรือออทิสติกกันแน่ จึงได้เล่นเป็นแค่ตัวตลก นับว่าเป็นการพูดดูหมิ่นคนพิการ หรือบุคคลที่มีภาวะออทิสติก ซึ่งแสดงให้เห็นการพูดเปรียบเปรยโดยขาดความยั้งคิด และไม่เคารพศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ในฐานะเครือข่าย ผู้ปกครองที่ทำงานพิทักษ์สิทธิบุคคลออทิสติก ได้รับข้อความจากกลุ่มผู้ปกครองที่มีบุตรหลาน มีภาวะ ออทิสติก ว่ารู้สึกผิดหวังและเสียใจ ที่บุคคลที่มีสถานะทางสังคม ระดับประเทศ และมีบทบาทหน้าที่เป็นผู้แทนปวงชน มีความคิดดังกล่าว จึงมีมติเรียกร้องให้สมาคมทำจดหมายถึงประธานสภาผู้แทนราษฎร ให้ตักเตือนนักการเมืองพึงตระหนักถึงหัวใจและความรู้สึกของคนพิการและครอบครัวและคิดก่อนพูดองค์กรเราไม่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองใดๆแต่ขอให้นักการเมืองมองเห็นความเท่าเทียมของมนุษย์อย่าบูลลี่กลุ่มใดๆอีกสมาคมผู้ปกครองออทิซึมไทย เจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมกันนี้ยังได้แนบเอกสารถึงนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรเรื่องขอให้ตักเตือนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ใช้คำพูดล่วงละเมิดสภาพบุคคลโดยสรุปว่า ด้วยสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทยซึ่งเป็นองค์กรด้านบุคคลออทิสติกตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการและไม่มีความเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองใดๆได้รับทราบข้อมูลจากสื่อมวลชนสาธารณะ จากกรณีนักการเมืองท่านหนึ่งซึ่งเป็นบุคคลที่มีสถานะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ทรงเกียรติ กล่าวเปรียบเทียบในข้อความว่าใครหน้าแบ๊วหรือออทิสติกกันแน่ ซึ่งเป็นการพูดเปรียบเปรยสภาพบุคคล โดยขาดความยั้งคิดและไม่เคารพศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์กระทบความรู้สึกคนพิการบุคคลออทิสติกและครอบครัวอย่างมากแม้ว่าเรื่องดังกล่าวจะเป็นเรื่องส่วนบุคคลหรือระหว่างบุคคลแต่การเผยแพร่ข้อความต่อสาธารณชนเป็นการปฏิบัติที่ไม่เหมาะสมกับสถานะอันทรงเกียรติขัดต่อจริยธรรมอันดีงามของความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ประชาชนให้ความยอมรับ นับถือให้เป็นผู้แทนเพื่อช่วยกันพัฒนาประเทศชาติให้เกิดความเจริญสมาคมจึงขอให้ พณท่านในฐานะประธานสภาผู้แทนราษฎรและประธานคณะกรรมการจริยธรรมสภาผู้แทนราษฎรช่วยกล่าวตักเตือนหรือให้ข้อสังเกต ในวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎร แก่ผู้ที่ปฏิบัติดังกล่าวอย่างเป็นทางการด้วยแม้ว่าท่านอาจจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจสื่อสารออกมาก็ตามทางนี้สมาคมพยายามทำงานร่วมมือกับรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสร้างความตระหนักรู้ในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ Understanding on Human Dignity ซึ่งรณรงค์ให้ผู้คนในสังคมมองความพิการเป็นความหลากหลายที่มีสิทธิเท่าเทียมตามแนวทางในอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการจึงกราบเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาดำเนินการตามที่ท่านเห็นสมควร โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่นสสผู้ทรงเกียรติใช้คำนี้ได้กับคนแบบนี้จริงๆหรอคะเหยียดคนอื่นให้ดูต่ำเอาคำว่าออทิสติกมาใช้ด่าคนนี่ก็โคตรจะแย่มากๆคำที่เขาพิมพ์หรือเขาพูดออกมานี่สะท้อนได้ถึงความสกปรกของจิตใจได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ อยากรู้จริงๆคนราชบุรีเลือกให้เป็นสส อะไรกันเนี่ยไม่มีประโยชน์ต่อสังคมเลย เอาสสคนนี้ไปสั่งไปสอนหน่อยนะ มันพูดจาก้าวร้าว เป็นตัวอย่างเลวๆกับสังคม ไม่มีใครที่เกิดมาแล้วอยากจะเป็นเด็กออทิสติก ให้มองในแง่ของความน่ารัก และคุณค่าของความเป็นคนร่วมกันจะดีกว่านะคะ แล้วจะรู้ว่าเด็กเหล่านี้มีมุมน่ารักเยอะมากๆ และก็ทำอะไรได้เยอะกว่าที่เราคิดค่ะ เป็นการบ่งบอกว่าการศึกษาไม่ช่วยอะไรมันเลย มันคือคำบูลลี่ที่ร้ายแรง และไม่ควรที่จะพูด ถีบปาก เท่าอายุ เอาคนนี้มาเป็นสสได้ยังไงเนี่ย ทั้งหยาบคาย ทั้งทำผิดกฎหมาย ศาลพิจารณาได้แล้ว ที่คนอื่นล่ะ มองดีจังนะ ไม่เหมาะสมตั้งเป็นสสอย่างโน้นอย่างนี้ คนนี้ไม่ทำคุณประโยชน์ แถมทำผิดกฎหมายอีก ยังให้นางได้ กินเงินภาษีประชาชนอยู่ได้ คนอื่นเขาก็ด่าออกสื่อโครมโครมโครม ยังทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอีก งานนี้มีหน้าหงาย ดาราดัง สวนกลับนายกเจ็บจี๊ด หลังขอให้ประชาชนกักตัวเอง ด้านปรินา โดนประชาชนจวกยับ หลังเอเดือด จวกกลับดาราสาวตกอับโหนบิ๊กตู่ดัง งานนี้ดาราสาวฟาดแรง คุณก้อยอารัชพร สวนกลับนายกหลังขอให้ประชาชนล็อกดาวน์ตัวเอง เพื่อหยุดการแพร่ระบาดเชื้อโควิด งานนี้โดนใจชาวเน็ตเต็มๆจากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน เมื่อวันที่ สี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาถึงการแพร่ระบาดระลอกใหม่ของโควิด สิบเก้า โดยยืนยันยังไม่มีการล็อกดาวน์ทั้งประเทศ แต่ขอความร่วมมือให้ประชาชนกักตัวอยู่บ้าน เพื่อหยุดการแพร่ระบาดของเชื้อ ใจความว่าเราก็ไม่อยากล็อกดาวน์ทั้งประเทศเพราะท่านก็รู้ว่าปัญหามันคืออะไร ดังนั้นท่านล็อกดาวน์ตัวเองให้ได้บ้างไหม มันอยู่ที่ทุกคน ถ้าเราไม่อยากไปติดเชื้อเราก็ไม่ต้องไปไหน ก็อยู่บ้าน สิบสี่ถึงสิบห้า วัน ถ้าทุกคนคิดแบบนี้เราก็ปลอดภัย มันก็จะคัดกรองคนได้ง่ายขึ้น แต่ถ้ายังไปมาหาสู่กันทั้งหมด ก็ตรวจสอบคนทั้ง เจ็ดสิบ ล้านคนไม่ไหว ภายหลังจากการให้สัมภาษณ์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป ปรากฏว่าได้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากผู้ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย หนึ่งในนั้นก็คือดาราสาวคนดังอย่างคุณก้อยอารัชพร โภคินภากร ที่ได้โพสต์สตอรี่อินสตาแกรมเป็นภาพพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พร้อมแปะแคปชั่นว่า คนอื่นเขาไม่ใช่แบบท่านนะคะ ที่อยู่บ้าน สิบสี่ถึงสิบห้า วันเฉยๆ แล้วมีเงินใช้หนักค่ะ เรียกว่างานนี้โดนใจชาวเน็ตกันไปเต็มๆเลยทีเดียว ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหก สิบสี่ นางสาวปรินาไกรคุปต์ สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวถึงประเด็นดาราสาวคนดัง คุณก้อยอรัชพรระบุว่า แฮชแท็ก อยู่บ้าน สิบห้า วัน ใครๆก็รู้จัก ใบเฟิร์นกับนิกกี้ณฉัตร เพราะสองคนน่ารักแต่เป็นได้แค่คู่จิ้น เพราะคนแรดมักจะชนะคนดี แล้วพอพูดชื่อก้อย ทุกคนก็จะนึกถึงก้อยรัชวิน ดาราหน้าหวานที่ขยันทำความดี ก้อยอัชราพรคือใคร ดาราหน้าแบ๊วหรือออทิสติกกันแน่ จึงได้เล่นเป็นแค่ตัวตลกของตลกหกฉาก และเธอคือใคร ตกอับหรือไม่ จึงต้องมาโหนพลเอกประยุทธ์ดัง เมื่อหมอแพทย์พยาบาลขอให้ทุกท่านอยู่บ้าน พลเอกประยุทธ์ก็ขอให้ประชาชนที่คิดว่าตัวเองมีความเสี่ยงอยู่บ้าน เพื่อหยุดเชื้อสัก สิบห้า วัน work from home ไม่อยากล็อกดาวน์ ก้อยอัชราพรก็รีบออกมาพูดว่าคนอื่นเขาไม่ใช่แบบท่าน อยู่บ้าน สิบห้า วันก็มีเงินใช้ เป็นการพูดให้ตัวเองดูแย่ เป็นคำพูดของคนไม่รับผิดชอบต่อสังคม ก้อยคงไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เหนื่อยแค่ไหน แล้วพลเอกประยุทธ์พูดเรื่อง work from home เข้าใจไหม ส่วนคนมากมายที่จำเป็นต้องออกไปทำงาน เขาก็ไม่ได้แขวะ ฝากนิกกี้รีบตีฐานทัพให้แตกแล้วแยกย้าย ด้วยความหวังดีจากพี่เอ๋ปรินา โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น เยาวชนคนรุ่นใหม่ต้องคิดได้แบบนี้อย่าให้เหมือนพวกสลิ่มที่โตแต่ตัว ไร้สมองและวุฒิภาวะ คนที่ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดก็คือกลุ่มข้าราชการและกลุ่มรับเงินบำนาญ เพราะหยุดงานยังไงก็ยังได้เงินเดือนเท่าเดิม และกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็สนับสนุนลุงทั้งนั้นบ้านฟรี ไฟฟรี น้ำฟรี แถมเงินเดือนหลักแสน เบิกนู่นเบิกนี่ได้ตลอด แถมไม่เคยลงมาดูประชาชนจริงๆ ก็ไม่แปลกหรอกที่ใช้คำชั่วๆแบบนี้ คนไทยไม่ได้อยู่บ้านนอนกินแล้วได้เงินเหมือนพวกคุณ โปรดลงมาดูประชาชนจริงๆ ถ้าไม่ไหวคุณก็ออกไปนะ นี่หรอคำพูด นี่หรอพฤติกรรม นี่หรอตัวแทนของประชาชน นี่หรอความคิดของสส การพูดการคิดแบบนี้ไม่สมควรไปเหยียบในพื้นที่รัฐสภา ไม่สมควรเป็นสสหรือตัวแทนประชาชนเลย ทำตัวให้สมเกียรติที่ประชาชนเขาเลือกมาหน่อยนะ เอ๋ยิ่งคุณพูดมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งขุดปมด้อยของคุณเยอะมากเท่านั้นแหละ การที่คุณมีตำแหน่งมีวุฒิภาวะ ไม่ได้ทำให้คุณมีสมองและความคิดตามเลยหรอคะ น่าเสียดาย ความเป็นคนที่คุณมีนะคะ ขนาดสัตว์ยังอยากจะเป็นคนเลย เวทนาจริงๆแหละค่ะ อันนี้เราบ่นหัวหน้างานนะคะ ไม่ได้ว่าป้า สมเพชเวทนาหน้าที่ของท่านสสคนนี้จริงๆ คอยตามด่าตามจิกกัดคนที่วิจารณ์นายก เลียจนรองเท้าเปียก ช่างทำงานได้สมเกียรติกับตำแหน่งและเงินเดือนจริงๆ เหยียดหน้าตาคนอื่นเหมือนที่บ้านไม่มีกระจก ต่ำกว่าตม เขาพูดถูกนะ เขาแค่ประชาชนคนหนึ่งที่มีสิทธิ์ในการแสดงออกความเห็นเรื่องนี้ได้ คุณเป็นตัวแทนของประชาชน ไม่ยอมรับความคิดเห็นของประชาชนคนหนึ่ง แล้วสร้างมาตรฐานปกป้องนายคุณไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะ ขอร้อง อย่าเป็นศัตรูกับประชาชน ระหว่างนักการเมืองกับประชาชน คราวหลังก็อย่ามาลงเลือกตั้งอีก แล้วขายหน้าคนในพื้นที่ที่เขาเลือกคุณนะ เบื่อนักการเมืองที่ทำตัวยิ่งกว่าเด็ก สสต้องมีความเป็นผู้ใหญ่สิครับขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสดและมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม